มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุงพล เผยกลับให้สดิ้งพูดความจริงสักทีค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกสาม ทีมข่าวได้ย้อนคำสัมภาษณ์ วันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม ของนางแตงโม นามสมมุติ ชาวบ้านกกอกระบุนะคะว่าวันนั้นเข้าไปที่บ้านน้องชมพู่ช่วงเวลา แปดนาฬิกาจนถึง เก้านาฬิกา ซึ่งรู้ข่าวจากน้องสดิ้งเพราะว่าน้องกำลังเดินตามหาบางอย่าง เดินผ่านไปมาหน้าบ้านจึงถามน้องสดิ้งว่าหาอะไร จึงรู้ว่าน้องชมพู่หาย ตนก็ตอบว่า ตั้งแต่ แปดโมงถึง เก้านาฬิกายังไม่เห็นน้องชมพู่ผ่านมาหน้าบ้านเลยค่ะ ทีมข่าวจึงลงพื้นที่ที่บ้านกกอกไปคุยกับนางแตงโมชาวบ้านกกอกนะคะ โดยทีมข่าวได้นำคลิปที่นางแตงโมเคยให้สัมภาษณ์ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม ว่าเจอกับน้องสดิ้งเวลา เก้านาฬิกาค่ะ ซึ่งขัดแย้งกับการสัมภาษณ์ครั้งล่าสุด ที่บอกว่าเจอน้องสดิ้งเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาที เมื่อนางแตงโมได้ดูคลิปก็มีอาการนิ่งเฉยและอธิบายให้ทีมข่าวฟังว่า ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม เวลาประมาณ แปดนาฬิกานั้นเป็นช่วงที่ตนเองกลับมาจับ จี พี เอส ที่สวนยางนะคะ ตนก็ได้ยินเสียงเพลงชาติจากโทรทัศน์ จากนั้นตนก็กินข้าว สิบถึงสิบห้า นาทีและออกไปนอนที่เปลหน้าบ้าน ซึ่งเห็นน้องสดิ้งเดินตามหาน้องชมพู่ ในเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาที เพราะว่าตนเองดูนาฬิกาที่ข้อมือค่ะ อย่างไรก็ตามตนเจอน้องสดิ้งหลายรอบ เจอตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง เก้านาฬิกา ซึ่งตนก็จำเวลาได้อย่างแน่ชัด เพราะช่วงที่ออกมานอนเปลแล้วก็คุยโทรศัพท์กับเพื่อนตนก็เห็นน้องสดิ้งเดินผ่านหลายรอบค่ะ จึงได้ถามน้องสดิ้ง แต่ตนจำไม่ได้ว่าน้องสดิ้งเดินแต่ละรอบนั้นห่างกันกี่นาทีนะคะ นอกจากนี้ตนก็มั่นใจกับเวลาของตัวเองนะคะ เพราะว่าตนได้ให้ข้อมูลกับตำรวจไปตามนี้ ซึ่งตนก็ยืนยันคำเดิม และไม่มีความกังวลค่ะ ทีมข่าวลงพื้นที่ที่บ้านกกอกไปพูดคุยกับนางละมุดนามสมมุติเพื่อนของนางแตงโมที่พูดคุยกับนางแตงโม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม โดยนางละมุดเปิดเผยว่าย้อนกลับไปเมื่อวันเกิดเหตุนะคะ ตนกลับมาจากวัด จี พี เอส ที่สวนยาง ตอนเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสิบนาที และตนเองอุ่นกับข้าวประมาณ สิบ นาที นางแตงโมก็โทรมาสอบถามว่าเห็นคนอื่นกลับมาจากการวัด จี พี เอส แล้วหรือไม่ ซึ่งตนก็จำได้ว่าพูดคุยกันประมาณนี้ ซึ่งตนมั่นใจเรื่องของเวลาเพราะว่าตนเองก็ดูจากโทรศัพท์ ช่วงที่นางแตงโมโทรมาคุยด้วยค่ะ นางละมุดกล่าวต่อว่าตนเองเพิ่งจะรู้ว่าน้องชมพู่หาย ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแต่ตนก็เชื่อนางแตงโมว่าน้องชมพู่หายไปประมาณ แปดนาฬิกาไม่ใช่เก้านาฬิกาเพราะว่าน้องสดิ้ง เดินหาน้องชมพู่ในหมู่บ้านหลายรอบ และคนในหมู่บ้านบางคนก็เห็นและตนก็มั่นใจว่านางแตงโมไม่โกหก และมั่นใจว่านางแตงโมไม่ได้สับสนอย่างไรก็ตามสำหรับข้อมูลการคุยโทรศัพท์ของตนไม่มีแล้ว เนื่องจากเวลาผ่านมานานแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะนางแตงโมชาวบ้านกกอกได้ให้ข้อมูลว่าน้องสดิ้งเดินมาจากซอยเป็นรอบแรกนะคะ และน้องสดิ้งเดินกลับไปต่อมาเห็นน้องสดิ้งเดินมาจากในซอยรอบที่สอง และเดินกลับไปอีกกระทั่งเดินมาจากซอยรอบที่สามและเดินเร็วผิดสังเกต ตนจึงถามว่าเดินหาใครและน้องสดิ้งบอกว่าเดินหาชมพู่ หลังจากนั้นน้องสดิ้งก็เดินไปที่บ้านป้าแตนไม่นานนักน้องสดิ้งก็เดินกลับมาจากบ้านป้าแตนตนจึงกลับเข้าไปในบ้านเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตเตอรี่ เพราะว่าจะไปช่วยหาน้องชมพู่ไฟที่หน้าจอโทรศัพท์จึงแสดงว่าเป็นเวลาประมาณเก้านาฬิกา หลังจากนั้นตนจึงเดินตามน้องสดิ้งและไปเจอรถแบ็คโฮอยู่ที่กองทราย ทางนี้ระยะทางที่ห่างจากบ้านนางแตงโมกับบ้านน้องชมพู่ ไม่ได้ห่างกันมากนะคะเพราะว่าอาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงกันซึ่งห่างกันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นค่ะ ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายบุญทันเชื้อตาพระ ชาวบ้านกกอกถึงกรณีที่นางแตงโมให้ข้อมูลว่าเห็นน้องสดิ้งเดินตามหาชมพู่ ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นไปได้หรือไม่ว่าชมพู่อาจหายไปตั้งแต่ช่วงเวลาดังกล่าว นายบุญทันกล่าวว่ามีความเป็นไปได้เพราะว่าส่วนตัวคิดว่าน้องสดิ้ง เมื่อทราบว่าน้องชมพู่หายไปอาจจะยังไม่กล้าบอกพ่อแม่ในตอนนั้นเพราะว่าคงกลัวว่าจะถูกดุ ที่ดูน้องไม่ดีซึ่งน้องสดิ้งคงเดินตามหาน้องชมพู่เองสักระยะ จนสุดความสามารถเมื่อหาไม่พบจึงตัดสินใจบอกแม่แล้วก็ป้า ดังนั้นตนมองว่าจะยึดเวลาที่สดิ้งบอกแม่เป็นเวลาที่น้องหายนั้นไม่ได้ นายบุญทันยังกล่าวอีกนะคะว่าในเรื่องของไทม์ไลน์นั้น เวลาที่ยังคงดูวุ่นวายในตอนนี้สามารถหาสาเหตุมาจากชาวบ้านที่ไม่สนใจดูนาฬิกานะคะ ซึ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านเมื่อตื่นนอนก็จะกินข้าวและออกไปทำงาน เมื่อทำงานเหนื่อยรู้สึกหิวข้าวก็กลับมาที่บ้านกินข้าว ไม่มีใครสนใจเวลาด้วยซ้ำว่า แต่ละสิ่งที่ทำนั้นเป็นเวลากี่โมงแล้วนะคะ ที่ผ่านมาชาวบ้านจะยึดพื้นฐานของการคาดคะเนเวลา ซึ่งอาจมีความคลาดเคลื่อนจากเวลาจริงบ้างบางครั้งเคลื่อนเป็นชั่วโมงก็มี ยกตัวอย่างเช่นช่วงเช้าเวลา เจ็ดโมงแต่บังเอิญวันนั้นแดดแรงชาวบ้านก็อาจจะคาดเวลาเป็น แปดโมงเป็นต้น ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดที่ชาวบ้านจะบอกเวลาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ส่วนตัวมองว่าข้อมูลของนางแตงโมมีความน่าเชื่อถือเพราะว่ามีการดูนาฬิกาจากโทรศัพท์ ซึ่งเป็นเวลาที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้เหมือนคำพูดของคน ส่วนเวลาที่น้องชมพู่หายที่แท้จริงไม่มีใครทราบส่วนตัวไม่มีความกังวลใดๆ เพราะว่าเรื่องไทม์ไลน์เวลาไม่มีความแน่นอนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และเชื่อว่าตำรวจคงหาข้อมูลที่แท้จริงได้ขณะที่นายแต่เจ้าของร้านขายน้ำส้มในหมู่บ้านนะคะได้ให้ข้อมูลว่าน้องชมพู่ กับพี่สาวมาซื้อน้ำส้ม ในเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทีมข่าวไปพูดคุยกับนางอ้อม ชาวบ้านกกอกนะคะ ที่บ้านอยู่ปากซอยบ้านน้องชมพู่ได้ให้ข้อมูลว่า ขณะนั้นเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นช่วงเวลาที่สามีออกไปจับ จี พี เอส ที่สวนมันสำปะหลัง ขณะเดียวกันตนเองก็นั่งเหลาไม้หลักยางอยู่ที่แคร่ใต้ถุนค่ะ ก็สังเกตเห็นน้องสดิ้งแล้วก็น้องชมพู่เดินผ่านหน้าบ้านไป ตนก็มองเฉยๆ โดยไม่พูดจาอะไรผ่านไปประมาณ สามสิบ นาที แต่ตนไม่มั่นใจเรื่องเวลาขากลับเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ดูเวลาด้วยค่ะ แต่ตนเห็นน้องสดิ้งเดินหิ้วถุงน้ำแข็งมาพร้อมกันกับน้องชมพู่ เดินย้อนกลับมาจากร้านของนายแต่ซึ่งตนจำการแต่งกายของทั้งคู่ไม่ได้เพราะว่าไม่ทันสังเกต แต่จำได้แน่นอนว่าเป็นทั้งคู่อย่างแน่นอนค่ะ ในช่วงที่น้องสดิ้งเดินออกมาตามหาน้องชมพู่นั้นตนไม่เห็นเพราะว่าไม่ทันสังเกต และไม่อยู่บ้านอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามตนได้ให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้และมั่นใจมากเพราะว่าตอนที่น้องสดิ้งเดินออกมานั้น ตนนั่งดูเวลาอย่างชัดเจน เมื่อสรุปข้อมูลจากนางแตงนะคะ จึงมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง รถแบ็คโฮของเล่นที่ไม่ได้หายไปพร้อมกับน้องชมพู่นะคะ สอง สั่งพยานหรือว่าชะอมให้ปากคำกับตำรวจเรื่องพบรถแบ็คโฮค่ะ สาม อ้าง พ่อแม่ชมพู่เดินขึ้นเขาเองได้ตามลำพัง สี่ เจอเสื้อสีส้มในกอไผ่ ห้า พบน้องสดิ้ง ตามหาน้องชมพู่ช่วงเช้าไม่ใช่เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที หก ถูกจดหมายข่มขู่ให้หยุดพูด นางสาวตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่เปิดเผยนะคะว่าสำหรับการที่นางแตงโมออกมาพูดถึงช่วงเวลาที่น้องชมพู่นั้น หายผิดไปจากเดิมนั้น ตนก็ไม่ได้รู้สึกกังวลใจเพราะว่าตำรวจก็รู้เกี่ยวกับเรื่องเวลาที่น้องชมพู่หายหมดแล้ว ตำรวจได้เช็คการเล่นโทรศัพท์การดู YouTube ซึ่งตนก็ไม่ได้เครียดที่นางแตงโมพูดแบบนั้นนะคะ และตนไม่ได้พูดอะไรกับเขา ซึ่งตนคิดว่าถ้าข้อมูลของนางแตงโมไม่มีมูลจริงตำรวจก็คงจะไปสอบสวนเอง ส่วนในทางครอบครัวก็ให้ข้อมูลไปทั้งหมดแล้วค่ะ นายชัยพลวิภาลุงน้องชมพู่กล่าวว่าตนคิดว่าหากป้าแตงโมบอกว่าชมพู่หายก่อนเก้าโมง ตนก็คิดว่าป้าแตงโมต้องเห็นอะไรบางอย่าง ถึงมั่นใจเรื่องของเวลา แต่หากเป็นแบบนั้นแสดงว่าน้องสดิ้งต้องโกหกอีกหนึ่งรอบค่ะ ส่วนคิดว่าช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายครั้งแรกตนเองเชื่อตามข้อมูลของน้องสดิ้ง เพราะคิดว่าหลานคงไม่โกหก แต่หลังจากนั้นก็คิดเอง คิดไปตามจินตนาการ ตนคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ทั้งก่อนแล้วก็หลังเก้าโมงที่น้องชมพู่หายตัวไป ตนรู้จักนิสัยป้าแตงโม ตนไม่คิดติดใจอะไร ไม่ได้สนิทกัน แค่รู้จักกัน เท่าที่รู้ตนไม่อยากจะพูด ให้ดูหน้าเอาว่าน่าเชื่อถือหรือไม่ ตนไม่ได้กังวลเรื่องป้าแตงโมให้ข้อมูล ซึ่งเขามีสิทธิแสดงความคิดเห็น หากจะมีข้อมูลอีกจะเปลี่ยนเวลาก็แล้วแต่เขา ตนไม่กลัวจะกระทบอะไรกับตน เพราะว่าหากน้องชมพู่จะหายช่วงเวลาไหนก็แล้วแต่ ตนเองไม่ได้เจอชมพู่เลย แทบไม่มีเวลาอยู่บ้าน มันไม่น่าจะเกี่ยวอยู่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ